กลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการข่าวข้ามคืนนะครับ เริ่มงานแรกกันที่ Job Fin Fin ผู้นำแพลตฟอร์มหางานที่เชื่อมต่อโอกาสงานที่ดีที่สุดแก่สังคมไทย ประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญ ผ่านการทำสัญญาข้อตกลงร่วมกับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมด้วยสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทย และสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย ในการจัดทำโครงการเชื่อมคนเชื่อมงานเพื่อคนพิการอย่างยั่งยืน
วันนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับให้ผู้พิการให้สถานประกอบการต่างๆครับตระหนักเห็นถึงความสำคัญและก็ศักยภาพของผู้พิการต่างๆครับให้มาร่วมงานร่วมจอยหาพนักงานไปร่วมงานครับหางานให้กับผู้พิการครับ
คลินิกการประกอบโรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว ดำเนินนโยบายช่วยเหลือสังคมตามปณิธาน ของมูลนิธิป่อเต็กตึง โดยเป็นสถานพยาบาลที่ให้บริการรักษาตามศาสตร์การแพทย์แผนจีน จัดพิธีเปิดงานก้าวล้ำคลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว พัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งครั้งที่ 2 โดยได้รับเกียรติจากนายพิชัย นริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ร่วมเป็นประธานในพิธี
เชื่อว่าในงานนี้คนเข้ามาแล้วจะเข้าใจแพทย์แผนจีนดีขึ้นนะครับแล้วก็เรามีการตรวจรักษาฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝังเข็มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ นวดทุยหนังนะครับก็เข้ามาแล้วเนี่ยมาลองกระจกอัจฉริยะนะครับมาลองหุ่นยนต์เสี่ยวคังตรวจรักษาตรวจร่างกายของเราด้วยวิธีแพทย์แผนจีนนะครับและผมเชื่อว่าทุกคนจะรักแพทย์แผนจีนมากขึ้นครับ
Honor เดินหน้ารุกตลาดสมาร์ทโฟนจอพับในประเทศไทย ขยายกลุ่มลูกค้าระดับ high-end เปิดตัวสมาร์ทโฟนจอพับระดับ flagship Honor Magic V3 ภายใต้สโลแกน พับที่บางกว่าทนทานกว่า บางเพียง 9.2 มิลลิเมตรเมื่อพับ และ 4.35 มิลลิเมตรเมื่อกางออก เปิดตัวในราคา 54,990 บาท เริ่มจำหน่าย 24 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไป
Also the most strongest phone like in the market at this moment.
โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับเรามีความตั้งใจมากๆที่สร้างนวัตกรรมนี้ขึ้นมาแล้วก็เราเชื่อว่านี่เป็นหนึ่งในโทรศัพท์ที่จะเปลี่ยนนะครับ การใช้งานของสมาร์ทโฟนไปตลอดกาลผมอยากให้ทุกท่านนะครับลองมาเล่นดูแล้วจะรู้ว่าวันนี้อนาคตอยู่ตรงนี้แล้วครับ
บริษัท The One Estate เปิดตัวโครงการ Bilberry Village ศรีนครินทร์หมู่บ้านสไตล์ luxury โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ พร้อมบรรยากาศความเป็นส่วนตัวแบบ Exclusive Privacy สะดวกในการเดินทางเชื่อมต่อการเดินทางสู่ใจกลางเมืองอย่างง่ายดาย พร้อมเผยแผนงานไตรมาส 4 ของปี 2567 อีกด้วยครับ
เราเอามาตรฐานของแผ่นดินไหว มาสร้างของที่ประเทศไทย ทำให้ที่ความแข็งแรง ตั้งแต่ที่ฐานรากเสาเข็ม จนถึงที่มาการก่อสร้างทุกส่วนทุกมุม เราคิดว่าเราจะทำให้เป็นที่ละเอียด ทำให้ดีที่สุดหวังว่าถ้าทุกคนมีโอกาสก็เข้ามาชมโครงการ ครับ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจัดงานเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 20 ปีของการดำเนินงานห้องสมุดมารวย พร้อมมีกิจกรรมเสวนาหัวข้อ ชีวิตติดการอ่าน We Are Read Aholic พบกับเชอปางอารีกุล และนริศพงษ์นักเขียนรางวัลซีไรต์ประจำปี 2566 จากผลงาน Family Come First ด้วยรักและผุพังอีกด้วยล่ะครับ
จริงๆเราตั้งห้องสมุดมารวยนะครับปีนี้เป็นปีที่ 20 แล้วนะครับ วัตถุประสงค์หลักของการตั้งก็คืออยากให้เป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องการลงทุนเนี่ยอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับวัคซีนทั่วไปฮะมันต้องมาฉีดซ้ำๆบ่อยๆนะครับ มาหลายๆครั้งมาอ่านเยอะๆนะครับแล้วก็มาหาข้อมูลที่มันอัปเดตนะครับ
อมรินทร์เบบี้แอนด์คิดเครือข่ายแม่ลูกอันดับหนึ่งของประเทศไทยโดย AME Imaginative ในเครืออมรินทร์กรุ๊ปจัดงานประกาศรางวัลอมรินทร์เบบี้แอนด์คิดส์อวอร์ด 2024 รางวัลสุดยอดแบรนด์สินค้าและไลฟ์สไตล์แม่ลูกอันดับหนึ่งในใจคนไทย ด้วยความมุ่งหวังให้เกิดการส่งต่อประสบการณ์ และความรู้จากแม่สู่แม่ ก่อให้เกิดเป็นสังคมของแม่ลูกที่มีคุณภาพและมีความสุข โดยจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 6 แล้วล่ะครับ
เป็นเรื่องของ Eco Concern Family คือทุกคนใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแล้วก็เลยทำให้เราดึงจุดเด่นตรงนี้มาใช้เป็น key หลักของเราในปีนี้ค่ะ
ฝากติดตามนะคะ Amarin Baby and Kids เราก็จะพัฒนาต่อไปเพื่อทั้งคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เพื่อทั้งทุกท่านที่ทำผลิตภัณฑ์ที่ดีเพื่อทุกๆคนในครอบครัวของเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ปิดท้ายกันที่การลงนามความร่วมมือระหว่างเว็บเซนและ Maxion Game เปิดตัวเกมมิวออนไลน์ ไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันครับ
มีการ เซ็นสัญญาความร่วมมือกับทางเว็บเซนนะครับ เราจะนำเกมที่ชื่อ Mu Online ซึ่งเป็นเกมยอดฮิตเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ที่มันต่างออกไปเนี่ยก็คือเราในฐานะ developer ไทยเนี่ย จะเป็นคนที่พัฒนาเกมนี้นะครับร่วมกับเว็บเซนเลย เป้าหมายของเราเนี่ยก็คือการใส่ระบบบล็อกเชนเข้าไปเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปในเกม รวมถึงการสร้างระบบการ เล่นใหม่ๆเข้าไปในเกม รวมถึงทำให้เกมเนี่ยมันมีความ modern มากขึ้น พวกเราเรียกสิ่งนี้ว่า modernization
สำหรับค่ำคืนนี้ผมและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ